แขกรับเชิญที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้น้องกับแฟนคนนี้เจอกันผ่านแอปหาคู่ค่ะ
ความรักดูเหมือนจะไปได้ดี จนกระทั่งวันที่แฟนของน้องได้งานใหม่
ด้วยความที่แบบผมว่างไม่มีงานทำอะไรเงี้ยแต่เขามีงานทำมีโฟกัสที่ต้องทำของเขาเวลาที่เราได้คุยกันแต่ละวันอ่ะมันก็จะหายไปเลย และเขาทุ่มไปกับให้งานอย่างเดียวเลยเรารู้สึกว่าแบบโดนลดค่าลง
เวลาที่เขาเคยมีให้ก็น้อยลงถามคำตอบคำจนน้องเกิดหวั่นใจว่าเอ๊ะเขาเอาเวลาไปแอบมีใครหรือเปล่า
ถามเขาไปเลยว่าแบบเออเธอมีคนอื่นไหมทำไมเวลาของเราเธอให้เราน้อยจังอะไรเงี้ยเขาก็ถามกลับมาว่าแล้วเธอ มีคนอื่นหรือเปล่าแต่มันก็ยังเป็นแผลในใจมันเลยทำให้ผมอะ ไปโหลดแอปหาคู่มา
เพื่อหาเพื่อนคุย
ใช่
ค่ะ
คุยเสร็จผมก็ลบแอปนั้นทิ้ง
เราไม่ได้มีเพื่อนในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ
มีครับแต่ว่าเราไม่ได้อยากให้แฟนเรา ดูไม่ดีในสายตาเพื่อนเราไปด้วยผมไม่แน่ใจว่าเขาไปเห็นได้ไงว่า ผมอะโหลดแอปหาคู่มาเขาก็บอกว่าแล้วถ้าฉันเหงาบ้างฉันเล่นฉันจะไม่ผิดใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อการแก้ปัญหาผิดนำมาสู่จุดจบของความสัมพันธ์ เรื่องราวของน้องจะเป็นยังไง เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดีใจได้มาเจอกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวเนาะ
ค่ะ
นะคะมีอะไรมาคุยกันเอ่ยวันนี้คะ
คือหนูจะมีเรื่องความรักนี่แหละครับใช่ก็คือหนูกับแฟนเราเจอกันในแอปหาคู่
ค่ะ
ใช่เมื่อ3-4 ปีที่แล้วใช่แล้วก็เป็นเหมือนการเจอกันที่แบบโอเคที่แบบมันดีมากๆคือผมอะคบกับแฟนมาได้เกือบ4
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เป็น
ตอนนั้นเวลาที่เราเล่นแอปหาคู่มันจะต้องมีคนมาให้เลือกเยอะแยะมากมายอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้
มันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนมันเป็นความไม่ตั้งใจอะไรหลายๆอย่างมารวมกันอย่างเช่นแบบ เขา โทรมาหาเราในช่วงเวลาที่เรายังไม่พร้อมแล้วเขาวิดีโอมาอะไรเงี้ยแล้วเขาเห็นเราในสภาพที่เราแบบไม่ได้พร้อมที่จะเจอผู้คนแล้วเขาก็ยังรับเราได้
อ่า
ใช่มันเลยเป็นความสบายใจให้กันทั้งคู่
ค่ะค่ะ
คุยอะไรมันเหมือนกันชอบอะไรมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คุยกันนานไหมคะกว่าจะตกลงเป็นแฟน
3 เดือน4 เดือนได้อะครับประมาณนั้น
จริงๆแล้วหลายๆคู่แหละเจอกันในแอปหาคู่อะค่ะความสัมพันธ์จะดูฉาบฉวยเนาะคือแบบ
ใช่
มาเร็วไปเร็วแต่อันนี้ก็มาถึง 3-4 ปีเชียว
ใช่ครับว่าก็มัน ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาได้นานขนาดนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีประสบการณ์จากแอปหาคู่เหมือนกันก็2 เดือน3 เดือนก็แยกย้ายกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะถ้ารักกันดีๆ ไม่ต้องมานั่งตรงนี้แต่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คงไม่มาหาพี่อ้อยพี่ฉอดแน่
ใช่
ใช่
เลย
ใช่
ครับพอมาช่วง เริ่ม ปีหลังๆที่กำลังจะเข้าปีที่4อะเราได้มีการทำธุรกิจด้วยกัน
อืม
ใช่ครับเป็นการไลฟ์สดขายของออนไลน์นี่แหละ
ค่ะ
และคราวนี้พอช่วงที่เราทำธุรกิจร่วมกันอ่ะมันก็จะมีปัญหาแต่ส่วนใหญ่มันเป็นปัญหาที่มาจากธุรกิจไม่ได้ปัญหาจากตัวเราทั้งสองคน
ค่ะค่ะ
พอ มันถึงจุดทางตันของธุรกิจนั้นมันไปต่อไม่ได้อ่ะ
อืม
มันก็มีปัญหาในเรื่องของที่อนาคตของเราอ่ะเรามองไม่ค่อยเหมือนกันแล้ว
อืมจริงๆในความรักของน้องสองคนนะคะทั้งสองคนประกอบอาชีพอื่นมาก่อนก่อนจะไลฟ์สด
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือ
เราเองก็มีงานประจำ
ตอนนั้นหนูก็ยังไม่ได้มีงานประจำเหมือนกันแต่ว่าที่บ้านก็ยังพอ
ค่ะ
support ได้แล้วผมก็แบบมีหน้าที่แบบพาปู่พาย่าไปโรงพยาบาลทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อ๋อเข้าใจเข้าใจค่ะแล้วพอมาไลฟ์สดด้วยกัน บางคนชอบบอกว่าทำธุรกิจกับแฟนมักไม่ค่อยรอด เราทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรคะในตอนที่ทำธุรกิจด้วยกัน
เรา หนึ่งความคิดเห็นเราอาจไม่ตรงกัน
ค่ะ
และบางทีเรา ไม่ได้มองเขาเป็นแฟน
อืม
เรามองเขาเหมือนแบบเป็นคู่ธุรกิจใช่บางทีเราก็อาจทำตัวไม่น่ารักใส่เขาโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกัน
คู่ค้าอืม ค่ะค่ะ
ใช่อย่างเช่นแบบซักสีหน้าหรือ ขึ้นน้ำเสียงหรือแบบพูดอะไรที่แบบไม่ได้รักษาน้ำใจเขาขนาดนั้น
อืมซึ่งเราก็รู้ตัว
ซึ่งเราก็รู้ตัวซึ่งเราก็มีการเคลียร์กัน 2-3 ครั้งเราก็บอกว่าโอเคเราพยายามจะปรับให้นะแต่เราแบบถ้าเราเผลอทำไปก็ ขอให้รู้ไว้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจในที่จะทำสิ่งนั้นมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมค่ะ
ซึ่ง ผมก็พยายามปรับให้เขาแล้วเราก็โอเค กันมากขึ้นนะครับ
ค่ะคราวนี้พอธุรกิจของการไลฟ์ขายของเริ่มไปไม่ค่อยได้ไม่ได้เท่าไหร่
ใช่ไม่ได้เท่าไหร่
แล้วอะไรเกิดขึ้นคะตอนนั้น
มันอยู่ช่วงนั้นก็คือเหมือนกับว่าตอนที่เราทำธุรกิจด้วยกันอะ เรา เหมือนมี goal เดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันแต่พอเราไม่ได้ทำธุรกิจด้วยกันเสร็จปุ๊บ เหมือนผมก็ยังอยู่ว่างอยู่แต่กับเขาที่แบบพยายามที่จะหางานทำหรือมองอนาคตมากขึ้นอยากที่จะมีอนาคต
ค่ะ อืม
แต่เขาอาจจะมองว่าผมอะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนั้นมากเท่าไหร่
อืมในการหางานเหรอคะ
ใช่ในการหางานหรือในการที่แบบอยากจะมีอนาคตไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ใช่ครับมันก็เลยเป็นปัญหาที่สะสมมาแต่ มันไม่มีใครพูดกัน
บางทีคิดว่ามันจบแล้วแต่จริงๆข้างในมันยังมีอะไรอยู่
ใช่
ค่ะ
และที่ผ่านมาผมก็คิดเหมือนกันว่าแบบ ถ้าวันหนึ่งมันจะถึงจุดจบของเราอ่ะมันคงเป็นปัญหานี้แหละมั้ง แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามเราก็พยายามหางานเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่
อืม
ผมจบมานานแล้วไม่ได้มีงานแบบไม่ได้เคยทำงานประจำพอยื่นไปอะไรที่ไหนเขาก็แบบ ไม่ได้ตอบรับมากเท่าที่ควรอะไรเงี้ยครับ
ค่ะมันไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามหางานแต่บางทีการพยายามของเรามันอาจจะยังไม่สำเร็จ
ใช่ครับ ใช่
ค่ะแต่แปลว่าเราก็เห็นแล้วล่ะว่ามันมีเค้าลางแห่งความแตกต่างกันในจุดนี้อยู่
ใช่ใช่
และเขาได้งานแล้วเรียบร้อย
ก็คือพอเขาได้งานและเขาเลือกที่จะทุ่มไปกับให้งานอย่างเดียวเลยจากที่แต่ก่อน เรา เจอกันอาทิตย์ละ 2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พองานเขาได้ทำวันเสาร์ด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะเจอกันแค่อาทิตย์ละวันเดียว
อ๋อเวลามันเริ่มไม่เท่ากันละ
ใช่เวลามันเริ่มไม่เท่ากันแล้วด้วยความที่แบบผมว่างไม่มีงานทำอะไรเงี้ยแต่เขามีงานทำมีโฟกัสที่ต้องทำของเขา จากเวลาที่เราได้คุยกันแต่ละวันอ่ะมันก็จะหายไปเลย เรากังวล
อืม
แบบระแวงไปเองว่าแบบเขาจะเอาเวลาของเราอ่ะไปให้คนอื่นหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่ได้อธิบายให้ฟังว่างานเขาหนักประมาณไหน
แต่ที่ผ่านมาเขาก็เคยไม่เคยมีประวัติด้านนี้
อ่ะ เคยมีเหมือนกันแต่ว่า
อ๋อ
หนูเลือกที่จะ
มองผ่าน
ไม่แบบคุยพอคุยเสร็จแล้วหนูจบไม่เอาปัญหานั้น
อืม
มาคุยใหม่อะไรเงี้ยแต่มันก็ยังเป็นแผลในใจว่าแบบ
ค่ะ
อุ๊ยหรือเขาจะทำแบบนั้นอีกนะ
หมายถึงว่าเขาแอบไปคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหรอคะ
ใช่
ค่ะ
ที่หนูจับได้อะ2ครั้งที่หนูเห็นเอง
ใน 3-4 ปีของเราเนี่ยแหละค่ะใช่ไหม
ใช่เป็นปีแรกกับปีที่2
อ๋อแต่จริงๆนะพี่ว่าทุกคู่มีปัญหาเรื่องของเวลา
ใช่ครับ
โดยเฉพาะวันหนึ่งที่นาฬิกาของคนทำงานกับนาฬิกาคนรอ มันเดินไม่เท่ากันหรอก
ใช่
เพราะว่าเราเองก็รอที่จะคุยแต่เวลาคนนาฬิกาคนทำงานมาวุ่นมากจริงๆอะค่ะ
ใช่
เพราะถึงตอนนี้น้องก็ยังไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงใช่ไหมคะว่าตกลงเวลาน้อยหรือเขาไม่ค่อยรัก
ใช่แล้วคราวนี้พอ
ค่ะ
มันมีเรื่องของเวลาเรื่องของแบบเรารู้สึกว่าแบบในความสัมพันธ์นี้เรารู้สึกโดนลดค่าลง ผมอาจจะคิดไปเองอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ผมอะ ไปโหลดแอปหาคู่มาแต่เป็นการ โหลดที่ผมแค่หาเพื่อนคุยหาเพื่อนที่แบบ ระบายในสิ่งที่ผมไม่สามารถไปคุยกับใครได้หรือไปเล่าให้ใครฟังได้แล้วพอผม
อืม
คุยเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บผมก็ลบแอปนั้นทิ้ง
อืม
เป็นอย่างเงี้ยประมาณแบบ 2-3 ครั้งเพราะว่าผมโหลดแล้วก็ลบโหลดแล้วก็ลบ
เราไม่ได้มีเพื่อนอื่นๆในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ
มีครับแต่ว่าเราแค่ไม่อยากเอาปัญหาของเราไปให้ใส่หัวเพื่อนอีกแล้วก็
อ๋อ
ไม่ได้อยากให้แฟนเรา ดูไม่ดีในสายตาเพื่อนเราไปด้วย
ก็เลยใช้วิธีการโหลดแอปหาคู่เพื่อหาเพื่อนคุย
ใช่หาเพื่อนเหมือน feel หาเพื่อนที่ระบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
แล้วประจวบเหมาะกับมีวันหนึ่งเขา มานอนค้างบ้านผมวันนั้นแต่ว่า
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปเห็นได้ไงว่าผมอะโหลดแอปหาคู่มา
เนี่ยแหละสิ
อืม
มันยากตรงนี้แหละ
มันยากที่จะอธิบายด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาว่าไงบ้างคะ
วันนั้นวันที่เขาเจอเลยอ่ะเขาไม่ได้ คุยโดยตรงเขาเลือกที่จะบอกผมเป็นอ้อมๆว่าแบบเขาต้องกลับบ้านแล้วนะอะไรเงี้ยไม่ได้นอนค้างแล้วสรุป
อืม
ซึ่งแต่ผมมารู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆแต่เขาเลือกที่จะไม่คุยกับผมตรง
เราถามเลยไหมคะว่าเฮ้ยเธอมีอะไร
ๆถามเลยวันนั้นเลยแต่เขาบอกว่าไม่มีอะไร
ค่ะ อืม
จนผ่านไป4วันใน4วันนั้นอ่ะเขาลงเพลงเศร้าหรือลง story หรืออะไรเงี้ย ซึ่งทำให้เรารู้ว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆจนเรา เอาความคิดของเราที่แบบอุ๊ยหรือเขามีคนอื่นอะไรเงี้ย
มาอีกแล้วมันจะวนกลับมา
มาอีกแล้วแล้วคราวนี้มันก็ทำให้เรารู้สึก อึดอัดในใจอึดอัดกับตัวเองจนวันนั้นเราก็แบบถามเขาไปเลยว่าแบบเธอมีคนอื่นไหมทำไมเวลา ของเราเธอให้เราน้อยจังอะไรเงี้ย
เขาตอบว่า
เขาก็ถามกลับมาว่าแล้วเธอ มีคนอื่นหรือเปล่า
อืม
หนูก็บอกว่าแบบหนูไม่มีอะไรหนูไม่มีหนูมั่นใจว่าหนูไม่มีจริงๆ
อืม
แล้วเขาก็บอกมาว่าคืนนั้นอ่ะเขาเห็นแอปนะ ที่เขาเป็นแบบนี้
ค่ะ
เรามักจะได้ยินคำนี้เรื่อยๆนะคะว่าเฮ้ยเธอมันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด แต่คราวนี้จะอธิบายยังไงล่ะที่จะทำให้เขาเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะเป็นใครก็เข้าใจได้หมดนะคะน้องขาการโหลดแอปหาคู่ใครจะนั่งคิดว่าน้องจะหาเพื่อนคุยคุยเล่นๆเฉยๆ
ใช่ หนูก็บอกไปเหมือนที่หนูบอกพี่ๆเลยว่าเนี่ยฉันโหลดมาเพราะแบบนี้แบบนี้นะแล้วฉันมาคุยแค่แก้เหงาฉันคุยเสร็จแล้วฉันก็ลบฉันไม่เคยสานต่อไม่เคยนัดไม่เคยเจอไม่เคยอะไรทั้งสิ้น
อืมอืม
เขาก็บอกว่า เขาไม่รู้เขาไม่เห็นในสิ่งที่เราคุยเขาก็พูดได้เธอก็พูดได้และถ้ากลับกันเขาทำบ้างล่ะแสดงว่าเขาไม่ผิดใช่ไหม
อืม
เพราะว่าที่ผมบอกไปว่าที่ผมเล่นเพราะว่าผมเหงาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแล้วถ้าฉันเหงาบ้างฉันเล่นฉันจะไม่ผิดใช่ไหม
อืม ค่ะค่ะ
ผมก็บอกว่าใช่มันผิดฉันก็ยอมรับผิดในสิ่งที่ฉันทำแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วยังไงคะมาถึงตอนนี้
ตอนนี้ก็คือเขาก็ขอลดสถานะลง
อื
จาก
ม
แฟนมาเหลือแค่เพื่อน
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเราเป็นได้จริงไหมอะ
ส่วนตัวหนูเป็นไม่ได้หนูอยากเป็นมากกว่านั้นหนูก็ขอโอกาสเขาที่จะ พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าหนูมีเขาคนเดียวหนู
อืมอืม
ไม่ได้มีใครจริงๆ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คือยังอยู่บ้านเดียวกันไหม
ตอนนี้แยกกันอยู่แต่ว่าก็ยังคุยกันเหมือนเดิมติดต่อกันเหมือนเดิมมาเจอกันบ้างเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แยกกันอยู่นะ แต่เขาบอกว่าเราคือเพื่อน
ใช่
แต่เราไม่ได้คิดแล้วล่ะว่าเราไม่อยากเป็นแค่นั้น
ใช่หนูคิดมาตลอดหนูตอนนี้หนูก็คิดว่าแบบ มันยังมีโอกาสหนูยังให้ความหวังตัวเองว่าหนูว่าหนูยังมีโอกาสที่แบบพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าแบบเรากลับไปเหมือนเดิมได้อะไรเงี้ย
ถามว่าพี่เข้าใจน้องไหมพี่เข้าใจว่าสามารถจะโหลดแอปเหล่านี้มาในการที่จะ หาเพื่อนคุยแต่น้องก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันคนเราเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นว่าแฟนกำลังเล่นแอปหาคู่อยู่ยากจะคิดในทางดี ต่อให้จะบอกว่าแฟนก็คงเหงาแหละ เราก็จะรู้สึกว่า ฮะเหงาแล้วทำไมไม่มาคุยกับเราทำไมเหงาแล้วไปหาแอปหาคู่ล่ะ มันมีโอกาสที่เขาจะสงสัยได้และมีโอกาสที่เขาจะไม่เชื่อใจก็ได้
มันจะคล้ายๆกันกับตอนที่เขาไปคุยกับคนอื่น แล้วเขาไปหยุดละหยุด แต่ความระแวงยังอยู่ที่เรา
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะมันก็คล้ายๆกันแหละเนาะว่า พอถึงเวลาที่มันมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บอะมันมีความระแวงเกิดขึ้นแล้วมันก็ยากเหมือนกันที่จะควบคุมความระแวงนั้นแต่ใดๆก็ตามค่ะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นพี่ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าถ้าสมมติเรายังรักกัน
ค่ะ อืม
ถ้าคนสองคนยังรักกันน่ะปัญหาอะไรก็ตามแต่นั้นเนี่ย มันจะผ่านไปได้
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้ เขาอาจจะรักเราน้อยลงหรือเขาอาจจะมีเรื่องงานหรือเรื่องผู้คนที่เขาไปเจอใหม่ๆหรือใดๆมันเข้ามาในชีวิตเขาที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นอันนั้นก็คงเป็นสิ่งที่เราก็ต้องทำใจเนาะ
แต่มันเป็นบทเรียนของเราต่อไปในอนาคตนะคะใดๆก็ตามใจเขาใจเราที่เมื่อกี้พี่ถามว่าหนูมีเพื่อนคนอื่นๆอีกไหมที่จะคุยเพราะพี่กลัวเหลือเกินว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไปคุยอะไรกับอย่างเงี้ยแอปหาคู่มันยากที่จะ
คือ แอปหาคู่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว
มันชื่อมันบอกอยู่แล้วอะ
มันไม่ได้เป็นแอปหาเพื่อนนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเลยแบบ
ใช่ไหมคะ
แปลเจตนาไปในทางอื่นค่อนข้างยาก
ใช่ ยากค่ะบางคนนะไม่คุยกับคนละคุยกับ
ค่ะ
ChatGPT ไปเลยไหนๆก็ไหนๆอย่างน้อยมันจะได้ไม่มีปัญหา แต่มาถึงตรงนี้แล้ว เข้าใจในเหตุผลน้องเข้าใจในเหตุผลของอดีตแฟนน้อง
ครับ
วันนี้ลองใช้เวลาค่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าในที่สุดแล้วเราจะรักกันมากพอจะเดินหน้าต่อไหมรักกันมากพอจะให้อภัยกับบางเรื่องซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเข้าใจผิดนะ
ครับ
แต่มันก็เป็นบทเรียนของเราว่าอย่าแก้ปัญหาโดยการเพิ่มปัญหานะ วันนี้ถ้าเขาไม่มีเวลาให้เราต้องบี้กันให้ถึงที่สุดของเรื่องเวลา ไม่ได้แปลว่าต้องทะเลาะกันแต่ต้องไปแก้ปัญหาตรงเราสองคนก่อน พอเราเริ่มรู้สึกว่าปัญหาเราสองคนยังไม่ได้แก้ใช้วิธีหาคนอื่นมาคุยแล้วกัน น้องบางคนหนักแน่นพอคุยแล้วจบแต่มีเยอะมากที่พี่เคยเห็นเบรกความรู้สึกตัวเองไม่ได้ เริ่มคุยเริ่มติด
คุยไปคุยมาเอ๊ะก็ดีกว่านี่
ใช่
สนุกกว่านี่ขึ้นมามันก็เป็นปัญหาใหญ่เกิดขึ้น
ใช่ ตอบสนองทุกความเหงาฉันได้หมดเลยเวลาฉันเหงาปั๊บโทรคุยกับเธอปั๊บตายละทำไมมันรู้สึกอุ่นหัวใจจังเลย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นเบรกไม่ได้
อา
และใจเขาใจเราเหมือนกันถ้าวันนี้เขาทำบ้างหนูรู้สึกยังไง
หนูว่าไม่โอเคเหมือนกันใช่
ถูกต้องใช่ค่ะเนาะคือพี่ให้ยอมรับความจริงก่อนแต่วันนี้พี่ไม่ได้มาตัดสินนะคะว่าใครผิดใครถูกเพราะแต่ละคนมีวิธีการดีลกับความเหงาของตัวเองไม่เหมือนกันเพียงแต่แค่วันนี้พี่รู้ว่าน้องเสียใจ
ครับ
ที่ เวลาของเขาก็น้อยลงน้อยลงแต่เชื่อเถอะวันนี้นะสังคมวันนี้เศรษฐกิจวันนี้ น้อยนักที่จะมีเวลาให้แก่กันและกันเต็มที่อย่างที่เราอยากได้และยิ่งบังเอิญน้องเองยังไม่ได้มีอะไรที่ดึงความสนใจไปที่อื่นเช่นถ้าต่างคนต่างมีงาน ตอนเย็นปั๊บมันจะมีความโหยหาแห่งความคิดถึงอะเนาะแต่วันนี้ความสุขของเราทั้งวันคือเขาอะ แต่ความสุขของเขาทั้งวันอาจจะยังไม่ใช่เราเพราะเขาต้องทำงานให้ประสบความสำเร็จก่อน
อือฮึ
มันเลยอาจจะต้องให้ความเข้าใจเยอะนิดนึงเหมือนกันนะ
ใช่ พอหลังจากที่หนูจบกันไปแต่หนูยังคุยกันอยู่หนูก็มีการถามเขาเหมือนกันว่าสาเหตุหลักที่เลิกจริงๆอะมันเกี่ยวกับเพราะแอปด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือ
เขาก็บอกจริงๆว่าแบบมันก็เป็นส่วนประกอบแต่จริงๆอะคือเขาก็ เมนหลักคือมันอยู่ที่เรื่องเรามองอนาคตไม่เหมือนกันเขาให้คำพูดมาว่าเขาไม่ต้องการแฟนที่รวยเขาต้องการแฟนที่โตไปพร้อมกับเขา เขาต้องการคนที่โตมากขึ้น ดูแบบ มองตัวเองมองอนาคตตัวเองมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้
แล้วทำไมก็ถึงคิดว่าน้องไม่โตไปตามกัน
ด้วยความที่เขาไม่ได้เห็นผมพยายามมากขนาดนั้นที่อยากจะ หางานหรืออยากจะมีอนาคตอยากจะสร้างไปกับเขา
แปลว่าเราสื่อสารกันน้อยสิ คือถ้าสมมติว่าเราเองแบบ
มันไม่ค่อยพูดกันด้วย
ใช่ใช่เหมือนถ้าสมมติว่าหนูหางานหนูบอกวันนี้เหนื่อยมากเลยอะดูสิส่งใบสมัครไป5แล้วเดี๋ยวรอเรามาลุ้นด้วยกันนะว่าจะมีสัก2ใน5ติดต่อเรามาหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิด part นี้ไม่มีเขาอาจจะมองเห็นแค่เธอก็อยู่ไปวันๆของเธออะอ๋อที่บ้าน support ได้เลยไม่ต้องทำอะไรละสิ มันก็เป็นอันหนึ่งได้เหมือนกัน นะคะคือคนสองคนสามารถมองอะไรก็ตามที่ต่างกันก็ได้นะมองอนาคตไม่เหมือนกันก็ได้นะแต่ถ้าเนื้อในยังรักกันมากอ่ะก็แค่ฟังกัน
ใช่
อืม
ฟังดูเหมือนไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่แล้วก็คิดว่าคงอย่างนั้นมั้ง
ใช่ใช่
มันก็มีโอกาสในการที่แบบจินตนาการเนาะ
ใช่เหมือน
ค่ะ
เรา
ปัญหาของผมเองคือเป็นปัญหาที่ รับจบเองทุกอย่างก็คือแบบโอเคมีปัญหาอะไรเข้ามาคิดเองโอเคเข้าใจเอง แล้วก็
แต่มันไม่จบ
ใช่หรือแบบมันก็
อืม
หายไปเองอะไรเงี้ยแล้วก็พอ
ถ้า น้องจะรักจบจริงๆมันต้องจบจริงๆให้ได้แต่ว่าอย่างเมื่อกี้ที่บอกอ่ะอ๋อแล้วผมก็แบบ
กลับมาทีหลัง
อืม
มันไม่จบเนี่ยมันยังอยู่
อืม
เพราะถ้าจบเราจะไม่รู้สึกแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาถึงได้บอกไงคะว่ารักกันต้องไม่หยุดสื่อสารกัน
อืม
ยิ่งรักกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องคุยกันมากเท่านั้น รู้สึกอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไร ต้องคุยกันแต่คุยกันดีๆคุยด้วยคุยแบบเป็นทีมเดียวกันเนาะคุยด้วยเหตุผล
อืม
มันถึงจะคือทุกคนนะคะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันวันนี้มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
อืม
มันไม่มีโอกาสหรอกที่ใครจะมานั่งแบบกอดกันอยู่ด้วยกันแบบ24 ชั่วโมง
ใช่ใช่
เศรษฐกิจเอ่ย
ทุกสิ่ง
อะไรอุ้ยทุกสิ่งอย่างแยกย้ายทำมาหากินอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่สุดท้ายแล้วอะถ้าเรายังคุยกันอยู่ตลอดเวลาคิดถึงก็บอกคิดถึง
อืม ค่ะ
รักก็บอกว่ารักไม่งั้นอีกคนก็จะแบบ หายไปเลยอะ
อืม
คุยกับคนอื่นเปล่าวะ เนี่ยแบบเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าคิดถึงมันไม่ได้มีความหมายแค่ว่า บอกว่าคิดถึงเฉยๆแต่มันกำลังบอกว่าฉันไม่ได้มี
อ๋อ
ใช่ไหมคะมันก็เลยต้องคุยกันเนี่ย
เข้าใจ
อืม
พอไปคุยกันปุ๊บมันพอมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บโอ้โหแบบ จินตนาการ บรรเจิดมากเลยอ่ะเราก็คิดว่าอ้าวเคยนอกใจนี่นา
อืม
อีกครั้งหรือเปล่าวะ
อืม
เขาก็อ้าว แอบไปคุยแอปคุยกับใครเปล่า
อืม
มันคิดไปเองได้หมดเลยซึ่งเรื่องของน้องอย่างที่พี่อ้อยบอกตะกี้ค่ะฟังดูแล้วไม่มีใครถูกใครผิดเลย
ค่ะ
แค่ต่างคนต่างเอาคิดกันไปแล้วไม่คุยกันเท่านั้นเอง
ค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเรารับจบอะจริงๆน้องไม่จบเลยสักอันน้องแค่สะสมเอาไว้ ใช่ป่ะคะคือสมมติว่าบางทีนะ สื่อสารกันแม้กระทั่งว่าเธอวันนี้เรางี่เง่าเรารู้ว่าเรากำลังงี่เง่าอยู่ดูสิอยู่ๆฉันก็งอนเฉยๆเลยอะเธอไม่โทรหาเราอะ มันก็ยังต้องบอกกันเลยอะ คือมีคนเคยบอกพี่อ้อยว่าหนูไม่อยากไปพูดอะไรมากค่ะเดี๋ยวจะหาว่าหนูงี่เง่าแต่จริงๆแล้วการมีอะไรแล้วไม่พูดเป็นความงี่เง่าอีกประเภทหนึ่งนะเพราะทั้งหมดนั้นคือเราคิดเอง
ใช่
คิดแทนและบางทีเราอาจจะคิดล้ำกว่าความเป็นจริงก็ได้อันนี้ด้วยความแฟร์ก่อนพี่ยังไม่ได้มองว่าเขามีใครคนอื่นด้วยนะเอาเป็นว่าแค่คนสองคนก่อน ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีใครคนอื่นเลยถ้าเกิดเป็นเขามานั่งอยู่ตรงนี้เขาอาจจะบอกก็ได้ว่างานเหนื่อยมากพี่กำลังเข้าไปทำงานใหม่และกำลังต้องปรับจูนอีกหลายอย่างคนเราเวลาทำงานใหม่มันต้องจูนทั้งมนุษย์ที่อยู่ตรงนั้นด้วยและต้องจูนกับงานของเราทำยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดแฟนก็ยังมางองแงงงองแงงอ่ะผมเลยไม่รู้จะดูแลยังไงเพราะตอนนี้ผมเองก็รู้สึกว่าปัญหาหนักสุดคือผมจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับที่ทำงานใหม่ให้ได้ แต่พอไม่ต่างคนต่างไม่พูดกันอ่ะและพี่ไม่ได้โทษแต่เราอย่างเดียวนะถ้าเขาพูดสักนิด พี่ว่าเราก็พร้อมจะเข้าใจ แต่วันนี้พอเรามองไม่เห็นปั๊บ เกิดอะไรขึ้นคะคิดแทนไงคะฉันจะถูกสร้างภาพขึ้นมาอันหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์ต่อโยงปุ๊บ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 ต่างๆนานาเขาเองอาจจะมองก็ได้ว่าฉันเหนื่อยแทบตายสุดท้ายเธอไปโหลดแอปหาคู่คุยกับคนอื่นแล้วเนี่ย เห็นป่ะ
ใช่
อยู่ๆเรื่องบางเรื่องกลายเป็นเรื่องใหญ่เพียงเพราะว่าเราไม่เห็น และเราไม่คุย นะคะระหว่างนี้ก็ยังมีการคุยกันอยู่บ้างถูกไหม
ตอนนี้ก็คุยกันทุกวันคุยกันเหมือนเดิมแต่ว่า มันจะมีช่วงแรกๆที่ ผมจะเป็นคนคุยกับเขาฝ่ายเดียว
ค่ะ
เขาก็แบบจะตอบมาแค่อืมโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
จนแบบมันถึงวันหนึ่งผมเริ่มยอมรับกับตัวเองว่าโอเคตอนนี้สถานะหนูคือแค่เพื่อนแล้ว
อืม
หนูไม่มีสิทธิ์ มากไปกว่านั้นแล้วตอนนี้หนูก็เลยเริ่มที่กลับมาโฟกัสตัวเอง
ค่ะค่ะ
ออกมาใช้ชีวิต ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากเป็น
อืม
แบบออกไปเที่ยวไปแต่งตัวหรือไปทำตัวเองให้แบบ
อืม
โอเคขึ้นเพื่อฮีลใจตัวเองแต่ตอนเนี้ยเหมือนเขา
ค่ะ
กลับมาแต่ก็คือก็ไม่ได้พูดว่ากลับมา เขาก็แบบถามมากขึ้นเป็นคนชวนเราออกไปเที่ยวตลอด
อืม
ว่างก็ชวนเราออกไปเที่ยวจากที่แต่ก่อน
ค่ะ
เขา4 ทุ่มนอนเดี๋ยวนี้เขาก็อยู่ดึกกับเรายันแบบเที่ยงคืนหรืออะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
ตอนนี้หนูก็เลยงงว่าแบบ ที่เขาเป็นอยู่เนี่ยคือเขาอยากจะกลับมา หรือเปล่าหรือเขาแค่อยากกักแบบนี้ไปก่อน
พี่ว่า ตอนนี้ให้ต่างคนต่างมีจุดสบายใจก่อน เราไม่เห็นจำเป็นต้องเร่งรัดในคำตอบ
อืม
ถูกปะคะเพราะไม่นั้นถ้าเกิดบังเอิญเขาอยากจะกลับมาแล้วพอเราแบบตกลงกลับมาใช่ปะ เขาอาจจะรู้สึกแบบงั้นพังงะออกไปก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นพี่ว่า
ใช่
ตอนนี้มีความสุขเท่าที่ได้เลย ใช้เวลาด้วยกัน ปะได้เลยแฮงเอาท์ด้วยกันคุยกันพูดถึงเรื่องเก่าบ้างก็ได้ว่าเธอเห็นบ้านเราอยู่กับเธอเรามีความสุขจะตายเธอเข้าใจได้ยังว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นน่ะฉันไม่เคยคิดจะนอกใจจริงๆนะ ต่อให้เขาบอกว่าพูดเรื่องนี้เปล่าแค่อยากเคลียร์กับใจตัวเองเพื่อหาจุดสบายใจของทั้งคู่ก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาจะบอกทั้งคู่เองว่าที่สุดเราอยากกลับมาหรือแค่เขาอยากมีเพื่อนเป็นเราไม่ได้อยากมีแฟนเป็นเรา
บางทีการที่ไปแบบเร่งรัดอะไรมากเกินไป อย่างที่พี่อ้อยว่ามันอาจจะแบบเนาะพุงตกเข้ากระหม่อม
เขาผงะนิดนึง
สะท้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดหนึ่งไม่โอเคไม่เป็นไรจะเป็นอะไรก็ได้แต่ happy มีความสุขอยู่ด้วยกันไปไหนเหรอไปโอเคทำทุกอย่างให้มีความสุขแล้วค่อยๆดูไปช้าๆเราจะรู้เองแหละค่ะว่าในที่สุดแล้วอ่ะเขายังรักเราและอยากจะกลับมาหรือเปล่า
ค่ะเพราะเรื่องแบบนี้ดูด้วยตาเปล่าไม่ยากหรอก ทำอะไรก็ตามเขาก็อย่างนั้นมาไอ้ชวนไปกินข้าวมีความสุขตรงนั้นเลย
ใช่
ยังไม่ต้องไปคิดว่านี่เธอกลับมาแล้วใช่ไหมไม่ต้องถามก็ได้ และไม่แน่นะคะถ้าบังเอิญว่าคนสองคนยังมีความรักต่อกันมากพอ อยู่ๆก็กลับมากริบๆแบบเนียนๆ
ใช่ในสิ่งที่หนูกลัวมันจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันว่าแบบมันจะกลับมาแบบ ซึมๆเข้ามา แบบเป็นแบบนี้เรื่อยๆจนแบบไม่มีใครพูดว่าเออเรากลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมหนูถึงกลัว
ทำไมต้องกลัว
หนูกลัวตรงที่แบบว่า ถ้าเรากลับมาคือหนูอยากกลับมาโดยการที่แบบโอเคปัญหาของเราทั้งคู่อ่ะมันคืออะไรกันบ้างแล้วเธออยากให้ฉันทำแบบไหน ฉันอยากให้เธอทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากมีการกลับมาโดยการที่แบบเราเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเพื่อที่จะ
หนูต้องไม่ใจร้อน
ใช่ครับ
ค่ะ
หนูต้องไม่ใจร้อนจนเกินไปเพราะว่าบางทีการที่เรารู้สึกเราอยากได้อันนี้อันนี้สิมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายเขาอึดอัดก็ได้ต้องยอมรับความจริงก่อนว่าโอเคไม่ว่าด้วยอะไรก็ตามแต่ที่ผ่านมาเรามีปัญหาถึงขั้นว่าแยกย้ายเลยเนาะ
เคลียร์ปัญหาทุกอย่าง ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ค่อยๆแบบค่อยๆกลับมาจะด้วยวิธีซึมเข้ามาหรือด้วยวิธีอะไรก็ตามแต่แต่น้อยก็ยังดีที่กลับมาถูกไหมคะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาของการที่บอกว่าถ้าจะกลับมาก็ต้องพูดไปเลยสิกลับมาแล้วต้องบอกไปเลยว่าเป็นอะไรและปัญหาเราคืออะไรพี่รู้สึกว่าเรื่องแบบเนี้ยบางทีมันเป็นเทคนิคเหมือนกันเนาะเทคนิคของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะบางทีเราอาจจะไม่ต้อง ไม่เอาแต่ใจหรือได้อย่างใจทุกอย่างไม่เป็นไรจะค่อยๆซึมก็ได้ แล้วเอาไว้วันที่เรารู้สึกว่าแบบ มันได้เวลาแล้วเราค่อยถามกันก็ได้การอดทนและรอนั้นก็รอดูไปด้วยอะค่ะถ้าสมมติว่าเขามาแค่ตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันเหมือนเขามีอะไรของเขาอยู่อะเราก็จะได้แบบรู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่หรอกหรืออะไรเงี้ยบางทีการอยู่เฉยๆแล้วรอดู มันก็อาจจะต้องเป็นเรื่องจำเป็นต้องในบางจังหวะเวลามันอาจจะดี
แต่ทั้งหมดคือบทเรียนไม่ว่าคนคนนี้จะได้กลับมาเป็นแฟนหรือเปล่าทำให้ดีที่สุดทุกวัน
ครับ
ไม่ว่าจะยังไงเราน่าจะอยู่ในความทรงจำส่วนที่ดีที่สุดของกันและกัน
ครับ
นะคะ
ถึงแม้วันหนึ่งมันจะจบไม่ได้อย่างที่เราต้องการ แต่เราก็จะสบายใจว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำคลิกคาเฟ่ซอยสุขุมวิท 49/13